สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คอร์สอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ได้ค่ะ ผู้หญิงสนใจเป็นตัวทรีทเมนต์หน้าหรือทรีทเมนต์ตัวหรือว่านวดผ่อนคลาย
ชอบทรีทเมนต์ตัวมากกว่าค่ะ
ทรีทเมนต์ตัวนะคะ ถ้าทรีทเมนต์ตัวขออนุญาตแนะนำเป็น หน้านี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวทั้งหมดก็จะมี Aroma Slimming นะคะทรีทเมนต์แล้วก็อันนี้เป็น toning treatment ตัวนี้เป็นคอร์สขัดผิวชุดใหญ่นะคะตัวนี้
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปริชัดเจนจินดามานะคะชื่อเล่น Anny ค่ะผลงานที่ผ่านมาก็ประกวด Miss Motor Show ค่ะได้รองอันดับที่2ค่ะ แล้วก็ผลงานล่าสุดก็คือถ่ายแบบปก The Boy อะค่ะ ก็หลังจากที่ได้นวดผ่อนคลายนะคะอันนี้ชอบค่ะอย่างแรกที่ชอบคือว่าชอบกลิ่นหอมของจำปีค่ะ รู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลายด้วยค่ะ แล้วอย่างกรณีอย่างนวดหน้าก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็
ละเกี่ยวกับ
รู้สึกว่าได้รีแลกซ์อะค่ะเพราะเป็นคนที่แบบนอนดึกมาก ทำให้ตาดูแบบชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ Naturita นะคะมีทั้งหมด3สาขาและนี่ชอบสาขานี้มากที่สุดเลยค่ะ Siam Discovery สปา Naturita นะคะอยู่ชั้น 5 ค่ะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆมาทดลองใช้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ